بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเอ็นดูเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประสบกับบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ในซีรีส์ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นซีรีส์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยลงให้กับพี่น้องไปแล้วนะครับสักประมาณ4ตอนได้4ตอนได้ซึ่งแต่ละตอนก็จะมีการถ่ายที่ สถานที่นะแตกต่างกันไป นะครับ สถานที่แตกต่างกันไป เพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยใช้เวลาไม่นานคือแบ่งตามบทตัวบทหนังสือเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับแต่ว่า พอเวลา ไปดูไปเช็คกันนะบางตอนก็มีปัญหาเรื่องเสียง นะครับแล้วก็บางตอนเนี่ยก็ เรียกได้ว่ามันก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆอยู่นะครับก็เลย ลบอันเก่าออกแล้วก็จัดทำอันใหม่ขึ้นมานะครับซีรีส์ที่เรากำลังอยู่นี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือตัรบียะตุลเอาลาดฟีดาอินกิตาบิวัสซุนนะห์ เป็นการอบรมหรือว่าเป็นการเลี้ยงดูลูกหลานนะครับ เขาเรียกว่าภายใต้ สิ่งที่เป็น ภายใต้แสงสว่างจากกิตาบแล้วก็ซุนนะห์ก็คืออัลกุรอานแล้วก็หะดีษ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหนังสือแนวนี้ก็คือเป็นหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องของการ สอนบุตรหลานโดยเฉพาะเนี่ยนะครับมันก็จะมี เรียกได้ว่าเป็นเอกเทศแบบเนี้ยนะคือแต่งเป็นตำราเอกเทศไปเลยนะครับเล่มนี้ถือว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากอินชาอัลลอฮ์ไม่เยอะมาก ซึ่ง ผู้แต่งก็คือ เชคอับดุสซาลามนะครับเอฟเนี่ยอับดุลลอฮ์ อัสสุไลมานซึ่งผู้ที่ทำการเขียนตักดีมก็คือเขียนคำ เขาเรียกคำนิยมนะ ยืนยันในเนื้อหาตรวจสอบยืนยันเนื้อหาแล้วก็ ลงเน้นย้ำนะครับให้ยืนยันชัดเจนว่าเนื้อหานี้ถูกต้องนะครับนั่นก็คือเชคซอลาห์ฟอซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ ซึ่งแน่นอนว่า เนื้อหานั้นก็คงจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่เป็นไปตามอัลกุรอานแล้วก็หะดีษซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมบอกกับพี่น้องว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยหนังสือแนวนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นเอกเทศของมันอยู่บางเล่มก็จะใหญ่บางเล่มก็ เล็กนะครับบางเล่มก็สองเล่มจบก็มีหรือเนื้อหาเหล่านี้จะก็ไปถูกอธิบายตาม บทของต่างของแต่ละเรื่องเช่นมีหะดีษเกี่ยวกับเรื่องอบรมเลี้ยงดูลูกก็จะถูกอธิบายถูกชะเราะห์ไปตาม เขาเรียกไปตามหะดีษต่างๆนะครับแต่ว่าที่เป็นเอกเทศก็มีอย่างอีกเล่มนึงที่น่าสนใจแต่เนื้อหามันจะเยอะกว่านี้นะครับผมอยากนำเล่มให้มันจบเล่มเล็กไปก่อนแล้วค่อยๆมา เรียกอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับในภายภาคหน้าอินชาอัลลอฮ์อีกเล่มนึงที่น่าสนใจก็คือตัรบียะตุลเอาลาดเนี่ยแหละนะครับแต่เป็นของเชคเกาะตอนีเชคเกาะตอนีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เป็นอีกหนึ่งเล่มที่มีความ เรียกว่ารายละเอียดเยอะอยู่นะครับเป็นเล่มที่มีความดีงามต่างๆมากมายนะครับ ทีนี้เอาล่ะพี่น้องครับเรามาสู่เล่มนี้ก่อนนะเล่มเนี้ยหัวข้อแต่ละหัวข้อก็ไม่ยาวแล้วก็ยืดเยื้อเกินไปนะครับ ในหัวข้อแรกเนี่ยของเล่มนี้นั่นก็คือ มีการพูดถึงว่า อันเอาลาดก็คือบรรดาลูกหลานเนี่ยนะครับเป็นความเนียมัตก็คือเป็นความโปรดปรานมินัลลอฮิก็คือเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นของขวัญนะที่มาจากพระองค์ ลูกที่เรามีเนี่ยนะครับเป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นของขวัญจากพระองค์ด้วยนะครับซึ่ง คำว่าฮิบะห์เนี่ยนะครับมันก็คือเป็นของขวัญในลักษณะที่ว่าการให้แล้วก็ไม่มีการแลกเปลี่ยนคือการให้ไม่มีการแลกเปลี่ยนนะครับก็คืออัลลอฮ์เนี่ยทรงให้แล้วก็ไม่ได้ต้องการการแลกเปลี่ยนใดๆกลับมาแต่ การให้สิ่งนั้นมันจะเป็นผลที่ดีต่อบ่าวคนนั้นเองก็คือการที่เรามีลูกแล้วเราสามารถเลี้ยงเขาได้เป็นแบบอย่างที่ดีงามได้เนี่ยนะครับมันจะเหน็ดเหนื่อยกี่ปีก็แล้วแต่แต่พอเวลาวันหนึ่งที่เขาเป็นคนดีได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่กลับมาตอบแทนเราอย่างมหาศาล กลับมาตอบแทนเราอย่างมหาศาลนะครับ ก็ละตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัชชูรออายะห์ที่49กับ50นะครับก็คือ ลิลลาฮิมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎยะครุกุมายะชาอุ ยะฮะบุลิมัยยะชาอุอินาซัวะยะฮะบุลิมัยยะชาอุซซุกูร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้กล่าวว่า การครอบครองชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งหลายนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการครอบครองชั้นฟ้าทั้งหลายแล้วก็ผืนแผ่นดินบนโลกใบนี้นะครับ อัลลอฮฺทรงสร้างในสิ่งที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ ทรงสร้างในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ พระองค์ทรงให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ก็คือให้ลูกสาวให้มีลูกสาวกับผู้ที่หรือว่ากับครอบครัวที่อัลลอฮฺทรงประสงค์ แล้วก็ให้มีลูกชายนะครับลูกชายกับครอบครัวที่อัลลอฮฺนั้นทรงประสงค์เช่นเดียวกัน นี่อายะที่49นะครับ ต่อมาในอายะที่50อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่อไปว่าเอายุซาวิจุฮุม ซุกรอนะวะอินาซา วะญะอะลุมันยะชาอุอะกีมา อินนะฮูอาลีมุนกอดีร อัลลอฮ์บอกต่อไปว่าหรือว่า เราก็รวมให้มีในครอบครัวหนึ่งเลยก็คือในครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีทั้ง ซุกรอนะวะอินาซาก็คือมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง บางครอบครัวก็มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับและ อีกประการหนึ่งก็คืออัลลอฮ์ได้ทรงทำให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นั้นเป็นหมันก็คือไม่มีลูกไม่มีลูกนะครับ ฉะนั้นในโลกดุนยานี้พอคนแต่งงานแล้วเนี่ยก็จะมี2กรณีก็คือมีลูกกับไม่มีลูกนะครับอินนะฮูอาลีมุนกอดีรก็คือแท้จริงพระองค์นั้นทรงเป็นผู้ที่รอบรู้นะครับ เป็นผู้ที่ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ กอละอิบนีอาตียะฟีตัฟซีริฮิอันมุฮัรรอดอันวะจีซ ในคำอธิบายของอิหม่ามอิบนีอาตียะห์นะครับในหนังสือตัฟซีรอันมุฮัรรอดอันวะจีซเนี่ยนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเริ่มต้นโดยการกล่าวถึงอินาสก็คือกล่าวถึง ผู้หญิงก่อน อัลลอฮฺได้ทรงเริ่มต้นในการกล่าวถึงผู้หญิงก่อนนะครับตัชรีฟันละฮุนนะก็คือเป็นการให้เกียรติกับนางก็คือเป็นการให้เกียรติกับพวกนางโดยการที่อัลลอฮฺนั้นทรงกล่าวถึงผู้หญิงก่อนเลย เพื่อเป็นการให้เกียรติกับพวกนางนะครับเพราะหลายคนอาจจะเข้าใจถึงการที่ว่าอิสลามนั้น เขาเรียกว่าอะไร ลิดรอนสิทธิของสตรีให้สตรีอยู่กับบ้านให้สตรีแต่งกายมิดชิดอะไรต่างๆอันเนี้ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดมาเราทรงกำหนดมานั้นมันเป็นผลดีหมดเลยแต่มนุษย์นั้นไม่ได้ตรึกตรองไม่รู้ไม่เข้าใจแล้วเวลาเกิดเหตุเกิดเรื่องราวอะไรต่างๆก็พยายามจะหาทางแก้ในด้านของปลายเหตุอะไรต่างๆนะครับซึ่ง สำหรับสตรีแล้วในอิสลามเนี่ยมีความทนุถนอมมีการเลี้ยงดูอย่างดีงามให้การศึกษาอย่างดีงามเลี้ยงดูอย่างดีงามนะครับปกป้องสตรีไม่ให้ ถูก ชื่นชมโดยสังคมส่วนใหญ่หรือว่าโชว์เป็นของส่วนรวมอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับมีแต่ปกปิดมีแต่ให้นางรักษาสิทธิในตัวนางอย่างดีให้นางสงวนเอาไว้เพื่อเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆในชีวิตเพื่อเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆนะครับและตรงนี้เองเราก็ได้กล่าวโดยการนำหน้าเอาผู้หญิงมานำหน้าก่อนลูกสาวมานำหน้าก่อนมากล่าวก่อน นะครับทั้งที่ถ้าเกิดว่าเราได้ศึกษา นะครับในดินแดนที่เป็นอาหรับก็คือดินแดนยุคยาฮิลียะห์เนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยถูกกดขี่ข่มเหงอย่างมากมาย บางคนแต่งงาน พอสามีตายเนี่ยก็โดนลุกลาน นำตัวไป เขาเรียกอะไรนำตัวไป ถูกคนที่มีความยิ่งใหญ่ในเผ่าอะไรต่างๆเนี่ยพาตัวไปหรือแม้กระทั่งการแต่งงานที่มันมีอย่างมากมายนะครับหรือแม้กระทั่งการแต่งงานที่ดูถูกหมิ่นสตรีอีกเยอะแยะมากมายไม่เห็นคุณค่าในความเป็นตัวของสตรีท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบเนี่ยนะครับเคยกล่าวไว้ว่าในยุคยาฮิลียะห์เนี่ยพวกเราเนี่ยไม่เคยเห็นคุณค่าใดๆกับสตรีเลยพวกเราไม่เคยเห็นคุณค่าใดๆเลยนะครับแต่พอเวลาอิสลามนั้นได้มาถึงเนี่ย ท่านอุมัรก็เล่าให้ฟังบอกว่าในอิสลามมาถึงเนี่ยปรากฏว่าอัลลอฮ์เนี่ยพูดถึงนางอย่างนั้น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 เลยซึ่งเป็นการให้เกียรติกับนางมากๆในยุคก่อนเนี่ยมรดกก็ไม่ได้ จะดูแลตัวเองก็ไม่ได้ถ้าเป็นพวกที่อ่อนแอเนี่ยก็ต้องถูก พวก คนที่แข็งแรงกว่าเนี่ยนะครับจับไปอยู่ด้วยอะไรก็แล้วแต่อีกหลายอย่างเลยนะตรงนี้เองเนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวถึงผู้หญิงมาก่อนนั่นเองเป็นการให้เกียรติกับพวกนางนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการให้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะมาดูแลปกป้องรักษาพวกนาง เอะซานอิไลฮินก็คือแล้วก็ทำความดีกับพวกนางโดยเฉพาะคนที่เป็นมารดานะครับแล้วก็ ลูกสาว พวกบรรดาผู้หญิงทั้งหลายนะก็คือ ทำดีกับพวกนางนะครับแล้วก็ยกคำกล่าวของท่านวาซิละอิบนุอัสกอนะครับได้กล่าวเอาไว้บอกว่าแท้จริงแล้วหนึ่งในความโปรดปราน หนึ่งในสิ่งที่สตรีนั้นเนี่ยได้รับความโปรดปรานก็คือการที่ เขาเรียกว่าไง การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการที่นางเนี่ยนะครับได้ เขาเรียกว่า มี เขาเรียก กล่าวถึงนางเอานางเนี่ยมากล่าวก่อนผู้ชาย นะครับเอาผู้หญิงเนี่ยมากล่าวก่อนผู้ชาย หรือ นางเนี่ยมีลูกสาวก่อนที่มีผู้ชายซึ่งในอายะนี้ที่ได้บอกไปนะที่เรากล่าวถึงการมีลูกสาวก่อนมีลูกชาย คือเราได้กล่าวถึงการมีลูกผู้หญิงก่อนแล้วก็กล่าวถึงการมีลูกผู้ชายนะครับลิอันนัลลอฮะบะดะอะบินอินาสเนี่ยเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเริ่มต้นในการกล่าวถึงอินาสก็คือกล่าวถึงอะไรกล่าวถึง สำหรับคนที่มีลูกสาวก่อนนะครับเพราะว่าในอายะห์นี้เริ่มต้นว่ายาฮาบุลิมัยยะชาอุอินาซา ก็คืออัลลอฮ์ทรงให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์จากลูกสาวเนี่ยพูดก่อนเลยนะครับ แล้วก็มาพูดต่อไปว่าวายาฮาบุลิมัยยะชาอุซุกูรแล้วก็ให้ผู้ชายตามมานะครับ แล้วจากสิ่งที่เป็นความโปรดปรานที่ของสตรีก็คือนางเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าจากความจำเริญของนาง ความจำเริญในตัวนาง และนางเนี่ยเปรียบเสมือนกับเครื่องหมายของความสุข ในดุนยา ก่อนอาคิเราะห์ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็หมายความว่า ผู้หญิงเนี่ยถูกกล่าวเอาไว้แม้กระทั่งหะดีษนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าโลกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเปรียบโลกนี้เนี่ยเป็นความสุขชั่วคู่ชั่วคราวและความสุขชั่วคู่ชั่วคราวที่ดีที่สุดบนโลกนี้ก็คือการมีสตรีที่ มีภรรยาที่เป็นซอลีฮะก็คือมีภรรยาที่ดีงามมากๆและมันเกิดความจำเริญในครอบครัวสามีได้รับความจำเริญลูกได้รับความจำเริญมันเป็นความสุขที่ สุดยอดมากๆของการมีครอบครัวและมีสตรีที่เป็นมุสลิมะอย่างดีงามดูแลครอบครัวอย่างดีงามเนี่ยนะครับลูกเอ่ยหรือใครเอ่ยเนี่ยครอบครัวก็จะมีความจำเริญและนางและถามว่ามันเกิดขึ้นจากใครก็เกิดขึ้นจากตัวนางนางสามารถทำให้ครอบครัวนั้นมีความจำเริญได้เลยมีความสุขได้เลยนะครับในบ้านเปรียบเสมือนกับความ ดีงามต่างๆที่บรรดาผู้ชายเนี่ยได้รับจากการมีภรรยาแต่ละคนแต่ละคนของแต่ละคนเนี่ยนะครับเป็นความจำเริญที่ผู้ชายได้รับนั่นเองนะครับ ทีนี้ประการต่อมานะครับเชคได้บอกว่านัส มนุษย์เนี่ยมันจะมีอยู่4ประเภทมนุษย์เนี่ยจะมีอัรบะอักซามก็คือ4ประเภทพิจารณาจากโองการด้านที่อ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยมนุษย์เนี่ยจะมีอยู่4ประเภท นะครับมนุษย์ที่แต่งงานเนี่ยจะมีอยู่4ประเภทมนุษย์ที่แต่งงานมีครอบครัวเนี่ยจะมีอยู่4ประเภทนะครับ ก็ละอิสฮากอิบนุบิชท่านอิสฮากอิบนุบิชเนี่ยนะครับได้บอกว่า อายะนี้เนี่ยถูกประทานลงมาเกี่ยวกับบรรดานบีต่างๆคืออัลลอฮ์เนี่ยได้มาเล่าถึงบรรดานบีต่างๆว่านบีแต่ละท่านนั้นเนี่ยที่แต่งงานไปเนี่ยเราให้เกิดอะไรขึ้นบ้างเกี่ยวกับลูกของนบีแต่ละท่าน ก็คือนบีเนี่ยแต่งงานใช่ไหมพอแต่งงานแล้วเนี่ย ก็จะมีอะไรบ้างเกี่ยวกับนบีแต่ละท่านโดยอยู่ในโองการนี้เนี่ยจะมีอยู่4ประเภทจะมีอยู่4ประเภทและหลังจากนั้นโองการนี้ก็ใช้โดยรวมกว้างๆทั้งหมดเลยซึ่งทุกคนที่แต่งงานก็จะอยู่ใน4ประเภทนี้ ทุกคนที่แต่งงานเนี่ยนะครับจะอยู่ใน4ประเภทนี้ ประเภทที่1ก็คือแล้วก็ ยกเคสยกเรื่องราวของการเป็นนบีมานั่นก็คือ ประเภทที่1ก็คือเหมือนกับลูตนบีลูต เหมือนกับนบีลูต อาบุนบานาต นบีลูตเนี่ย เป็น พ่อของลูกสาวหลายคนก็คือมีลูกสาวหลายคนนะโดยที่นบีลูตนั้นไม่มีผู้ชาย นะครับไม่มีผู้ชายนบีลูตนั้นไม่มีผู้ชาย นะครับ สองก็คือบางครอบครัวเนี่ยมีแต่ลูกสาวนะไม่มีลูกชายบางครอบครัวเนี่ยมีลูกสาวเลยกี่คนก็แล้วแต่3คน4คน2คน3คน ไม่มีลูกชายเลยก็จะเหมือนกับเคสของนบีลูต สองวะอิบรอฮีมุจะเป็นเหมือนกับนบีอิบรอฮีมนะครับอบุนเอาลาดลัมยูลัดละฮูอุนซานบีอิบรอฮีมนั้นเนี่ยนะครับเป็นพ่อของ เขาเรียกว่ามีลูกชาย2คน มีลูกชาย2คนและนบีอิบรอฮีมไม่ได้มีลูกสาวนบีลูตเนี่ยก็คือกลับกันนะนบีลูตเนี่ยมีลูกสาวแต่ไม่มีผู้ชายแต่นบีอิบรอฮีมเนี่ยมีผู้ชายแต่ไม่มีลูกสาวนบีอิบรอฮีมมี ลูกชายก็คืออิสมาอิลกับอิสฮากซึ่งก็เป็นนบีนะครับอิสมาอิลกับอิสฮากนั่นเอง ฉะนั้นบางครอบครัวก็จะเหมือนกับ ครอบครัวของนบีอิบรอฮีมก็คือ มีลูกชายล้วนๆ บางบ้านมีลูกสาวใช่ไหมเหมือนนบีลูตบางบ้านก็เหมือนนบีอิบรอฮีมก็คือมีผู้ชายล้วนนะครับสามวะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีซินฟานมีสองเพศก็คือมีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชาย นะครับก็คือเสียชีวิตก่อนท่านนบีเนี่ยไปหมดเลยนะ แต่ว่านบีเนี่ยมีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายนะครับมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง อิบรอฮีมฟาติมะห์ นะครับ สี่วะยะฮยาอิบนุซักกะริยาอากีม เคสที่สี่ก็คือเคสที่ยกนบียะฮยาบุตรของนบีซักกะริยามาพูด เพราะว่านบียะฮยานั้นเป็นคนอากีมก็คือเป็นหมันไม่มีลูกนั่นเอง นะครับฉะนั้นแล้ว คนที่แต่งงานก็จะมีอยู่4ประเภทนี้เท่านั้น คนแต่งงานจะมี4ประเภทนี้เท่านั้นแล้วก็ยกเคสของบรรดานบีมา แต่ละประเภทประเภทที่1มีลูก มีลูก แต่มีลูกสาวอย่างเดียวก็เหมือนกับนบีลูต2มีลูก แต่ลูกชายอย่างเดียวก็เหมือนกับนบีอิบรอฮีม3มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงใครจะพี่ใครจะน้องเอาไม่ว่ากันแต่บางบ้านนี่ผู้หญิงเป็นคนโตบางบ้านนี่ผู้ชายเป็นคนโตบางทีก็สับกันชายมาหญิงบางทีก็หญิงชายสับอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือมีทั้งสองเพศก็จะเหมือนกับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประเภทสุดท้ายประเภทที่4ก็คือแต่งงานกันแล้วเนิ่นนานแล้วเช็คแล้วอะไรต่างๆแล้วปรากฏว่าไม่มีลูกเป็นหมันก็ตามที่เราบอกแต่เราจะอยู่ใน4ประเภทนี้แหละตามที่เราจะให้เรานะว่าเราจะอยู่ประเภทไหนนะครับ ส่วนการรวมในอายะห์นี้ก็คือเอาอยู่ซาวิจุฮุมซุกรอนะวะอินาซาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย มีความหมายว่าอันยัม ไบนันบานีนวันบานาตก็คือรวมมีลูกเนี่ยรวมทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็คือมีเป็นครอบครัวที่มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับส่วนใครจะ มีชายก่อนอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นนะก็คือมีทั้งชายแล้วก็หญิงนะครับอันนี้ฉะนั้นเนี่ยคือบทแรกนะครับที่ บอกกับพี่น้องนะครับ ฉะนั้นแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบทแรกก็คือลูกนั้นเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เป็นของขวัญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นบทแรกให้เห็นเกริ่นนำในการมีลูกสภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละครอบครัวที่แต่งงานนะครับก็อินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์